สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูครับ ตอนนี้รถไม่มีน้ำมันนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ช่วยกันเข็นนะครับ ช่วยกันเข็นนะครับ
อ่านี่นะคะ ช่วยกันเข็นนะคะ อ่า
เอ้า
เอาเข็น
เออ
โอ้โอ
โอ้ใครแน่ใครแน่
้
เข็นรถบ่มีน้ำมัน
โอ้ ออกกำลังกาย
รถหลังนะระวังรถนะ
เออให้ไปนั่งเลย
ไปไปไป
เอาละแม่
โอ้ย แล้วก็วิ่งตามไม่ทันแล้ว โอ้ย
โอ้รู้สึกยังไงครับ หอบแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้
ฮะ
เกือบจะไปไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ หน้ามืดตาลายเป็นลม ต้องดมยาอมยาอง
เอาต่อต่อต่อ
ยาอบยาดมยาหม่อง
อ้าวตาฟื้นบอกว่าไปอีก
ต่อครับต่อ
โอ้
โอ้
อ้าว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 โอ้ยเหงื่อก็ไหลเข้าตา
เฮ้ย
โอ้ยข้าวก็ยังไม่ได้กิน
โอ้โอ้พอแล้ว
เห็นมาตั้งแต่นู้นแล้ว
อ้าว ถึงบ้านหนองบัวแล้ว
ว้าย
นี่ค่ะ บ้านหนองบัว
มาจาก
บ้านหนองบัว บึงทวายเต่างอยสกลนครนี่ โอ้โหอย่าลืมนะคะ งวดหน้า
หมดแล้วหมดแล้ว
งวดหน้า งวดหน้านะคะ งวดหน้า
สามตัวตรงๆ
สามตัวตรงๆนะคะ
โอ้หมดแรงแล้วครับผม ขาลอยแล้ว
ครับหมดแรงนะครับ สวัสดีครับ FC ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข็นรถครับเข็นรถ
เห็นรถนี่ค่ะ
พอซะหอบนะ
งวดหน้านะคะงวดหน้า
ข้าวก็ไม่ได้กิน
โอ้ยกินข้าวเช้าไหมวันนี้
บังรถเด้อ เออ
ไม่มีใครได้กินข้าวเช้าเลย
ข้าวไม่กินแล้วฮะ
ยังครับยัง
มาแต่เช้าเลยครับ
อือหือ
ยังไม่ได้กินเลย
ขาลอยแล้ว หมดแรงแล้วพักก่อนนะครับ
ออกกำลังกายกลางแดดเนาะ
ก็ FC เป็นกำลังใจช่วยสู้ๆนะครับ หมดแรงฮะ
ครับสู้ๆครับ
รถบ่มีน้ำมันทำยังไงดีเนาะ
ต้องเข็น
เราต้องเข็นอย่างเดียวไปให้รอดไปให้รอด
เออ นั่นแหละเข็นอย่างเดียวครับ เข็นอย่างเดียว
เข็นถึงเต่างอยนะ
โอ้
โอ้ย
มาจากนายอถึงถึงไหนแล้วนี่
ถึงบึงทวาย
ถึงบึงทวายครับ
สามแยกนายอครับถึงบึงกันทวายนะที่เราเข็นเข็นมานะ
อ๋อ
เออ นี่ฮะ ความตอนนี้คือความลำความลำบากและเหนื่อย
นี่มันเป็นเพราะเราไม่ได้ออกค่าน้ำมันหรือเปล่า
โอ้ย
จริง ๆ เนาะ
เออ
ไปไปถึงปั๊มน้ำมันแล้ว
จริง ๆ ก็ เออ
พากันออกค่าน้ำมันนะ <laughs> สรุปแล้วเรานี่ไม่ได้ ไม่ได้จ่ายค่ารถนะ
แต่จริงแล้วมันก็คิดว่าน้ำมันแกน้ำมันแกจะถึงเต่างอยนะ
เออ เราก็เลยลืมจ่าย
เราเลยลืมผ่านลืมเข้าปั๊มนะเลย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 เกิดเป็นสาเหตุอย่างนี้มาครับ ต้องเข็นอย่างเดียวครับ
เออ นี่ต้องต้องถามเจ้าของนี่
นี่ไม่ใช่ จะถามเจ้าของไม่ได้ มันต้องถามเราสามคน
ครับ โอ้ย
เอา
เราสามคนแบบว่า
เปิดขออนุญาต
เออก็
บกพร่องแบบว่า ลืมไง ลืมแบบว่าเฮ้ยคุณตาเติมน้ำมัน
เออลืมบอก
ลืมบอกแล้วก็ลืมให้มันนี่ด้วยไง
เออลืม ลืมลืมสะกิดเจ้าของรถเนาะ
ลืมสะกิดเออ
เออ
ว่า
นี่ฮะ
อืม
อย่าลืมเติมน้ำมันนะอะไร
ความรู้สึก
เออ
เจ้าของรถก็เป็นยังไงทีนี้
ยังไงครับก็นี่แหละฮะ
นั่นแหละ ก็เหนื่อยด้วยกันทั้งหมด
อ่า
เออ
ขา
แกก็คงบอกว่า
ขาไม่มีแรงนะฮะ
มีหน้า
เหนื่อยมาก
ไม่อยากจ่ายค่ารถ
เออ
ดีนะ
ขาไม่มีแรงฮะ
ปล่อยให้เข็น
อืม
นี่นะฮะ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
ถ้าเกิดอาการอย่างนี้ฮะน้ำมันไม่ลงฮะ
เอา
น้ำมันมันหมดมันมันยังไม่วิ่ง
เอาจะเข็นต่อไหมเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
เหงื่อเข้าตาแล้วขนาด
อ๋อเหงื่อก็ไหลแล้ว ไปไม่ไหว
เหงื่อไหลเข้าตาเลย
นะ
เออ
เหงื่อไหลเข้าตาเลยครับผมก็นี่ฮะ สภาพ เกิดอาการอย่างนี้ฮะถ้ารถเสีย
อยู่ได้อยู่ดอกมันน่ะมึงเบิดกำลัง
หรือ รถเสียนี่เราต้องทำอย่างนี้ฮะ
ต้องปล่อย
ก็อัตตาอัตตาที่อัตนาโนโนโถครับตนที่พึ่งของตนนะฮะ โอ้ย
โอ้ย
นะ
รอบนี้
ไหวไม่ไหว กี่นาทีแล้วพี่
ไหวหรือไม่ไหว
ใจเย็น
ฮะ
หกหก
หกแล้ว
นะอีกอีกอีกสอง
เอาตอนนี้เอาสักแปดนาที
อ่า ไหวไม่ไหว ดูเถอะเอามาดูเถอะเอามาดูไอ้ลุงหว่างจะทำยังไงกับรถ
โอ้
ลุงวาง จะแก้ปัญหายังไง
เดี๋ยวลุงวางจะซ่อมเองนี่ เปิดได้
อ้าว อ้าวลุงวางจะซ่อมเอง
เริ่มมัน นี่ปั๊มมันบ่แม่นบ่บ่แม่นเอ๋เฮ้ย มันต้องอยู่ข้าง
เอ๊ะจริงๆจักหน่อยน้ำมันมันเข้าไปแต่ก่อนน้ำมันมันน้อยเข้ามันติดพอตุ้มเลย
เออ แม่นอยู่น้ำมันน้อยบัดนี้มันโทมจอดมันไปดูรถสอบเช็ค
ต้องดูเช็คเช็คเครื่องก่อนนะครับ
อืม
อ๋อ
ไม่มีเห็นปั๊มมันเลย
อ้าว
สติสตาร์ทสตาร์ทเยอะไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟแบตจะหมดนะฮะ
สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติด อืม
แบตจะหมด
นี่รถปั๊ม รถแก่ไปเลยจังละติ เนี่ยมันลงหม้อไปอยู่ มันลงหม้อก็ติดหมดละ
นะฮะ
มันบ่เป็นอย่างน้อยมันกระตุกมันก็คอยดึงน้ำมันไป
น้ำมันไม่ลงนะครับ น้ำมันไม่ลงก็เช็คเครื่องฮะ เช็คเครื่อง เช็คน้ำมันก่อนนะฮะพอฝืดลองเช็คเครื่องก่อนนะฮะ ต้องแก้ปัญหาให้ไปถึงบ้านกกอกให้ได้ครับ
มันบ่ได้เกี่ยวนะรถมันเบิดน้ำมัน
นะครับ ฮะ
อืมน้ำมันมันก่อนนี่
คลิปนี้ขอ เอ่อลงเพียงแค่นี้นะครับเอ่อ FC ดูคลิปต่อไปนะครับ กดอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์แจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีคร
เดี๋ยวก็ได้ยารถั
บ
มันอย่างน้อยที่รอบ่เนาะรถรถฮะรถแม่นบ่แม่น
สวัสดีครับผมนะฮะ